ตร ใช้ทางออกเข้าสู่ออกทางขนาน
ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้าพบกับช่องเต็งตองชาแนล ไปมาหาไอ้ ไปหาเราเมืองกรุงพี่น้อง โอ้ไอตัวนี้ยังเกาะกาฝากอะ
วัดบางบ่อ
บางปออันนี้อีกอย่างนี่ นี่ เข้าในเมืองเป็นเด็กในเมืองวันนี้ เอ้าบางกล่องขอโทษขออภัยพี่น้อง โรงพยาบาล ชัยประชารักษ์โอ้
รวมชัยประชารักษ์
รวมชัยประชารัฐ
เออ ผ่านสูง ข้ามคลองข้ามคลอง
รถอะไร
บ้านชัยบ้านดงไทย คือบ้านนาแต่บ้านห่างอีดี ที่ดินแปลงนี้ขายบ้านห่างอีดีพี่น้องเนี่ยเหมือนเป็นบ้านช่วงไทยเนาะ วงพี่น้องเอ้ยในเมืองเขามีหอดผลทางด่วนทั้งถึงเอาแลนไต่ทางสะพาน เอาไปในเมืองในร่างกันพี่น้อง ไปเที่ยวกรุงวันนี้เที่ยวกรุง
อีก 800 เมตร ใช้ทางออกเข้าสู่ออกทางขนาน
ว่ามันเขตกรุงแท้อ้าวไปใกล้จะทางออกแล้ว
มือบากกระจกรถถอยมาอีกนะมือถอยมาเออ
ต่อขากล้องมาให้แม่หน่อยตอง ไอ้กันสั่นให้หน่อยหน่อย
ใช้ทางออกเข้าสู่ออกทางขนาน
สิริพาไปนะสิริ ไม่ต้องอันนี้สิริ พี่น้อง กันสั่นกัน ปรางนาตราดบางนาตราด ฝนก็จะตกตกแจ๊ะแมะ มืด โอ้ มันคือได้มาอันนี้เท่าไหร่ ก็เหมือนเมืองชนบางพลี
บางพลีข้างหน้าบางพลีใหญ่
บางพลีบางนา หลายบางพลีหลายบางนาบางใหญ่
ไปได้สองทางนะ
ไปขึ้นทางด่วนลงนี่เขาเรียกทางขนานข้างนอกเส้นนอก
ข้างบนคือทางด่วนทั้งถึง
เข้ากรุงเทพลงทางด่วน
นี่เฮายังบ่ได้เขาท่านเขาในเมืองประเดพี่น้อง ค่าทางด่วนเราไม่ได้ขึ้นทางด่วน เราไม่มีค่าทางด่วน เราไปทางเรียบ โอ้ทางเนาะ ภาษีเฮามาเฮ็ดปาดผลทาง จากทางเส้นใดไปเส้นใดพี่น้อง ลูกค้ากลับเราขึ้นทางด่วนเราไม่ได้เหรอแบบปิ๊กนู่นเลย
ได้ก็ขึ้นทางด่วนได้
เออ ขากลับขึ้นทางด่วนไปเลยพี่น้อง ขากลับ เราจะได้แบบว่า โล่งไปเลย นี่ทางมันโอ้ ซ้ำทางในบ้านเฮาล่ะพี่น้องมองไหนก็เพื่อกันนะทางเนาะ อย่าเพิ่งออกมาไอทิศอย่าเพิ่งออกมา โอ้ยเนาะหย่อนแย่ๆ ทางนี้ก็มีกันตอนนี้หย่อนแย่ๆ
อีก 600 เมตร
หย่อนแย่ๆทางนี้ก็มีกันว่าแต่ไปทางไหนไรดอกว่าแต่ในเมืองอะไรยังล่ะพี่น้อง
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนทางคู่ขนานถนนบางนาตราด
ฮอตสปอตอะไรล่ะน้องตอง
แม่ปิด
อ้าวแม่ปิดตอนไหนล่ะ เดี๋ยว เบิ่ง ทาง
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนทางคู่ขนานถนนบางนาตราด
จ้าสิริพาไปดีๆเด้อ อย่าพาไปหลงทางเด้อสิริทางลงทางได้ดีนี่ย้อนหายากเด้อสิริ
อีก 800 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท สมุทรปราการ 1006
ป๊าด คำว่าทางหลวงชนบทว่าซั่นข้อยคือนึกได้ตอนนั้นแท้น้อออกไปทางชนบท
โอ้ยมันเข้าเคหะนี่ โรงพยาบาลบางนา2นี่ ให้วิ่งลัดเลาะไป
หวังว่าคงไม่ชนบทคือตอนนั้นเด้อน้ำท่วมในตอนนั้น
วิ่งเข้าเส้นบางเคหะ
ตรี
เจ้าถิ่นเก่า
อย่าไอ้คำนี่อย่าไอ้เจ้าถิ่นเก่าล่ะถึงกลับไป โอ้ยอย่าบอกเลยว่าเจ้าถิ่นนี่เคยเจอมาเยอะแล้ว
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท สมุทรปราการ 1006
เจ้าถิ่นนี่นี่
อย่าคุยก็ยังว่าอย่าคุยให้เสื้อนะเสื้อหัวเรื่อง
เดินทางต่อไปบนทางหลวงชนบท สมุทรปราการ 1006 อีก
นี่ เขาทางรถจะรู้
1.5 กิโลเมตร
บ่ได้เข้าได้ บ่ได้เข้าไปในกรุงเทพจ้ะพี่น้อง
มันมาถึงบางนาแล้วในหลัก
เหลืออีกกี่โลเหลืออีก16 10กิโล
โอ้เลี้ยวขวาขึ้นไปนี่
เมือง มันก็คือกันกับบ้านเฮาล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ข้างทางก็มีปลามีหยังคือกันล่ะ ข้อยก็นึกว่าเขาสิได้เข้ากรุงโอ้ ออกทางหลวงออกไอ้ชนบทจังนั้นเลย
บทชนบทเด้อ ที่หาเขียนโรงงานได้นี่
เอาเขาก็ว่าทางหลวงชนบทเนาะ <laughs> เข้ามาทางหลวงชนบทเขาก็ โอ้ ปลากฐินปลากฐินเก็บกฐินขาย
อีก 600 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเทพารักษ์
เบิ้นพุ่นก็ว่าเทพารักษ์ละบางเขาก็สิออกไปหยังอีกบัดปาดกฐินเต็มป่าเลยบัดนี้พุ่น หาเก็บกฐินขายพี่น้อง มาหาเก็บกระถินขาย น้ำท่วมน้ำท่วมแจ๊ะแม่ เอาโรงงานเขาพักเลย
หลายปีแล้วนี่นะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเทพารักษ์
ติดไฟแดงจ้า โอ้มีโรงงานนี่แถวนี้นะ
ก่อนพ่อภาคที่นี่แหละน้องตองให้เข้าไปในเลี้ยวขวาขึ้นไป หัว11
อ๋อ เป็นเด็กหมุดการเหรอ โอ้น พี่น้อง
เป็นอยู่หลายปีอยู่เด้เกือบ10 ปีอยู่เด้7 ปี4 ปีว่ะ
ไป เอาสรุปแล้วจักปี
เพราะว่าไป
10 ปีหรือ7ปีบ่แม่นบอดใบหัวเลยพี่น้อง บ่แม่น7ปี10ปี4ปีบ่แม่นเด้
714
714 ลูกสาวก็ได้ ให้พี่น้องคุณติดไฟแดง
กี่ปีแล้วจนเลย ย่าเนตรไปอยู่สวีเดนได้กี่ปีแล้วจนลูกเขาโตอ่ะ
อ่ะ ไป วันนี้ ติดไฟแดงนะจ๊ะรถเข้านี่คือเข้า
นี่แหละถนนเส้นเทพรักษ์ทะลุบางบ่อ เดี๋ยวขากลับพ่อลัดเลาะก็ได้รู้แล้ว นั่นแหละทะลุยันบ้านนั่นแหละ
อ่ะคลิปนี้แค่นี้แล้วจ้ะพี่น้องมาเมืองรถติดนี่ดิซื้อบ่ได้ดอกบ่ได้เข้ากรุงดอกพี่น้อง นึกว่าจะเป็นคนกรุงบ่ได้เข้ากรุงจ้อย คลิปนี้แค่นี้จ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า